ลูกเอ๋ย สิบข้อนี้จงจำไว้ โตไปลูกจะได้ไม่ลำบาก หนึ่ง ลูกจงมีรอยยิ้ม มีความมั่นใจและมีความสง่างาม เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นทรัพย์สินทางใจ ถ้าลูกมีสิ่งเหล่านี้ ลูกจะมีทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต สอง จำไว้ว่า จงเป็นคนดี มีเมตตาเสมอ การเป็นคนดีมีจิตใจที่ดีนั้นจะทำให้ลูก เป็นผู้ที่ได้รับการดูแลอย่างดีที่สุดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาม จงจำไว้ว่า ถ้าฝากรอยเท้าไว้ได้ไกลแค่ไหน จิตใจลูกก็จะกว้างขึ้นเท่านั้น ถ้าจิตใจลูกกว้าง แล้วลูกจะมีความสุขในชีวิต ถ้าเดินไปได้ไม่ไกล ก็ให้หนังสือช่วยนำทางลูกได้ สี่ ลูกต้องมีความรู้ติดตัว ลูกจะต้องมีความรู้ติดตัวไว้บ้าง เมื่อโตขึ้น ลูกจะต้องมีประสบการณ์ชีวิต ลูกจึงจะมีความเจริญก้าวหน้าได้ ห้า ลูกต้องเรียนรู้ที่จะขับรถให้เป็น เพราะในวันหนึ่ง ลูกจะสามารถไปได้ในทุกๆที่ ตามใจที่ลูกต้องการได้ ไม่ต้องรอให้ใครพาไป หก ลูกต้องเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย และต้องเป็นมหาวิทยาลัยที่ได้มาตรฐานด้วย ในชีวิตคนเราจำเป็นต้องผ่านประสบการณ์ในมหาวิทยาลัย เพราะเป็นช่วงชีวิตที่ได้รับการอบรมบ่มเพาะให้มีสติปัญญา มีความคิดที่ดี เจ็ด ถ้าโลกนี้เหลือแค่น้ำสองถ้วย จงเก็บถ้วยหนึ่งเอาไว้ดื่ม และอีกถ้วยเอาไว้ทำความสะอาดใบหน้าและเสื้อผ้าของลูก แปด ลูกจะต้องมีพื้นที่ที่เป็นของตัวเอง แม้ว่าพื้นที่นั้นจะมีแค่ห้าตารางเมตรก็ตาม เพราะตอนที่ลูกทะเลาะกันกับคนรักของลูกจนต้องเดินออกมา จะได้มีพื้นที่ที่เป็นของตัวเอง ไม่ต้องออกไปตามถนน และพื้นที่นั้นจะทำให้ลูกใจเย็นลงได้ เก้า ลูกต้องเรียนรู้ที่จะทำอาหารให้เป็น เมื่อไรก็ตามถ้าคนที่รักลูกไม่ได้อยู่ข้างกาย ลูกจะสามารถดูแลตัวเองได้ สิบ ถ้าลูกไปยังสถานที่ไกลๆ จงจำไว้ว่า นอกจากจะต้องนำกล้องไปแล้ว ก็ต้องนำปากกาและกระดาษไปด้วย เพื่อบันทึกสิ่งต่างๆเอาไว้ เพราะอารมณ์ที่ดูวิวทิวทัศน์นั้น มันจะกลับมาซ้ำแบบเดิมไม่ได้แล้ว